สำนักงานจัดหางานจังหวัดขอนแก่น กลุ่มงานส่งเสริมการมีงานทำ งานแนะแนวอาชีพ
ร่วมกับเทศบาลเมืองศิลา อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น
ดำเนินโครงการเตรียมความพร้อมแก่กลุ่มเป้าหมายก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน กิจกรรมยกระดับอาชีพอิสระสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 หลักสูตร ปั้นผู้ประกอบอาชีพอิสระ สู่การเป็นผู้ประกอบการในยุคดิจิทัล ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25-27 มิถุนายน 2568 ณ เทศบาลเมืองศิลา อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น กิจกรรมประกอบไปด้วย การอบรมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อ Design Thinking การเริ่มต้นและขยายธุรกิจ เทรนด์การประกอบธุรกิจ วิเคราะห์ความเป็นไปได้ และการปรับธุรกิจเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลง สร้างแบบจำลองธุรกิจแบบมืออาชีพด้วย Business Model Canvas และการประยุกต์ใช้ AI ในการประกอบธุรกิจ การตลาด การสร้างตัวตน Personal Branding บนโลกออนไลน์ และกลยุทธ์เพื่อสร้างยอดขาย การใช้เครื่องมือในการทำคอนเทนต์ให้น่าสนใจ และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ รวมถึงการสร้างมาตรฐานสินค้า โดยคุณสุวิทย์ จันทริศและคณะ นอกจากนั้นยังมีการบรรยายหัวข้อ การให้คำปรึกษาทางการเงิน และการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อการประกอบอาชีพ โดยผู้แทนจากธนาคารออมสินภาค 11 และการบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อ แลกเปลี่ยนประสบการณ์การดำเนินธุรกิจสู่ความสำเร็จ โดยคุณณัฐวุฒิ ศรีอาจ ผู้นำกลุ่มรัฐวิสาหกิจชุมชนทุ่งเศรษฐีขอนแก่น ทั้งนี้ กิจกรรมยกระดับอาชีพอิสระสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้กลุ่มเป้าหมาย ซึ่งเป็นผู้ที่ผ่านการเข้าร่วมโครงการกิจกรรมส่งเสริมการประกอบอาชีพ จากสำนักงานจัดหางานจังหวัดขอนแก่น ผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระ และผู้ที่สนใจจะประกอบธุรกิจ ได้พัฒนาความรู้และทักษะในการเริ่มต้นธุรกิจ และสร้างแนวทางให้ประชาชนได้รับความเข้าใจก่อนตัดสินใจเริ่มต้นธุรกิจ ต่อยอดธุรกิจ หรือขยายธุรกิจ มีผู้เข้าร่วมจำนวน 20 คน